ปริ้นออกมาเมื่อกี้นะครับนะได้เลขที่ใบกำกับมาเรียบร้อยตัวนั้นแหละครับเป็นเอกสารหลัก มาดูกล่องที่หนึ่งครับ เราเอาของไปครับบรรทุกเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาใบกำกับการขนย้าย เอาไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ประจำสถานีรับบรรทุก ไปของออกส่งออกท่าไหนก็ไปที่นั่นนะไปที่ท่าเรือกรุงเทพนะไปที่แหลมฉบังนะครับก็ตัวของ process เหมือนกันหมดนะครับในขั้นตอน step ต่างๆเหล่านี้ขั้นตอนเหมือนกันหมดต่างแค่สถานที่เท่านั้น นะเราก็ไปพบเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่สถานีรับบรรทุกอะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่รอให้บริการ นะรถเข้าไปปุ๊บยื่นตรงนี้เลยนะ ยื่นตัวใบกำกับการขนย้ายเจ้าหน้าที่ที่ประจำสถานีรับบรรทุกเขาก็เอาไปตัดบัญชีใบกำกับการขนย้ายก็ไปคีย์เข้าระบบนะครับไปตัดบัญชีการ ใบกำกับการขนย้ายนะไม่ได้